ก็ใส่บาตรเช้าเสร็จนะครับผม ตอนนี้ผมก็เดินลงมาเรื่อยตรงริมแม่น้ำโขงนะครับ ตอนนี้ผมก็จะมาอยู่ที่ร้านประชานิยมนะครับ โอ้ร้านนี้ก็สวยนะ ร้านคาเฟ่อะไรนะ สวยดิ อันนี้ก็จะเป็นร้านประชานิยม นี่นะครับ ร้านประชานิยม Luang Phabang นั่งได้เลยบ่เออ
กาแฟเพิ่นให้มานั่งพี่ อันนี้กาแฟมานั่งพี่
มีมี
กาแฟเพิ่นเอา
โจ๊กเจออย่างมีบ่
มี
เอาเอาโจ๊กเอาโจ๊กจ้ะ
ตะไคร้บ่
นั่งนั่งใส่นั่งนี่ได้บ่
ได้นั่งนี่เลยก็ได้
นี่ครับ
กาแฟดำจ้องหนึ่งไอแอร์หนูค่อยก็เอากาแฟดำเด้อเอาด้วยหนึ่งวง
เอาเอาชานะชาชาชานม โจ๊กไข่หนึ่งถ้วย บรรยากาศร้านนะครับผม ใส่ไข่นำ
ขายห้อจังโมงนี่
อ่าบรรยากาศในร้านนะครับ อันนี้ก็หารเดียวกันบ่ครับเนี่ย อ๋อคนละหารอ่าอ๋ออันนี้ประชานิยมอยู่นี่เนาะ อ๋อ ก็จะมีโจ๊กนะเจเนาะโจ๊กไข่กระทะ
จับยวน
ก๋วยจับยวน ไข่กระทะบ่
ไปหาอาหารหาบะหมี่
อ๋อ โจ๊กก๋วยจับยวนแล้วก็ โอ้เตาฟืนเลยนะครับผม อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
มีมีเอ่อเข้าที่เข้าเข้าที่เข้าที่เข้าเข้าที่เข้ม
นี่ครับที่สั่งก็จะเป็นโจ๊กนะฮะ
ตัวเฮ็ดกาแฟซ่องเลย คนมันจะยากเหรอ
อันนี้พริกพริกไทย
แม่นพริกไทย
มาพามาเลยไหมมาพี่เลย
พริกไทยนะครับ
ซอยกัน
ไอแอสซานฮอนเหล่านี้จ้องหนึ่งเด้อ
พริกไทยก็มานะ
ว่าย ก็อมว่านี่ก็เด็กเออ
บรรยากาศภายในร้านนะครับ เอ่อ
เพราะว่าเสี่ยวถ้วย
น้ำห่อนน้ำโบขอบใจหลาย
ค่อยเอาข้าวเปียก
มาแล้ว
เอาเปียกเส้นถ้วยหนึ่งนะ แลกเป็นซองแลก จะเสียข้าวเปียกยัง อลิต้าจะจะกับข้าวเปียกว่าไทย
ใจขอบใจ อันนี้ที่สั่งก็จะมีโจ๊ก
อำนาจเส้นเพิ่นสั่งแหละ
ไข่นะครับ อ่าแล้วก็ชา
สั่งเจ้า
ชานมร้อนแล้วก็ขอน้ำชาร้อนด้วย
ก็สิไปนั่งน้ำเมียคอยผมไปอ่ะ
นี่จะมานั่งฟังนี่
กิน อ่าเจียวผักลวกคิดถึงที่บ้านด้วยกัน ที่บ้านผมกันแน่ดีกัน
นี่ครับเจ้า
แซ่บๆครับผม
โอวัลตินซอสกาแฟหนึ่ง
เปิดได้ด้นแล้วบ่ครับเปิดได้จักปีแล้วล่ะ
ห้าสิบปีแล้ว
ห้าสิบปีแล้ว
ตะกี้แมันรุ่นพ่อปู่แม่ย่าแล้วรุ่นที่อายน้องอายรุ่นเอื้อย
อ๋อ เดิน
เอื้อยมันรุ่นซ่องแล้ว
นะครับหลงคันบ่เบิ่งเดินมาอ้อนึกขึ้นได้ว่าสิมาหานี่ เอ้คันคันบ่ฟิกไว้ดีๆอะนะ หลง
แม่น
<laughs> ครับ
ก็คือกัน
อ่าพอนึกขึ้นว่าเอ้ยฮ้านมันแต่ว่าผมสิขี่มอไซค์วนเบิ่งอะล่ะฮ้านตรงใดตรงใดอะนะ
บางคนคิดว่าแม่นฮ้านเดียวกันแต่บ่แม่นคนละฮ้าน
อืม คนเต็มร้าน แต่ว่าถ้ามาสายกว่านี้คนน่าจะแน่น แม่นบ่เอ่ย มื้ออื่นนี่น่าสิเต็มเลยเนาะวันเสาร์แม่นบ่
ผ่านผ่าน
วันเสาร์วันอาทิตย์คนเต็มเลย
คนหลาย
แต่จักหน้อยอีกแจ้งหน่อยหนึ่งก็มีคนหลาย
อ่า
รถของเจ้าหั่นแหละ
มาครับ
รถรถรถออกอยากเข้มๆหน่อย <laughs> ก็ก็โอเค
ผมนี่แบบนี้
มีญาติ
มาทางนี้เหมือนมาภาคเหนือ
แม่แม่แม่อากาศคล้าย
ถ้าถ้าทางบ้านผมเนี่ย เหมือนเหมือนขึ้นมาภาคเหนือเลย
ๆอืม
เพราะนี่มันติดน่านใช่ไหมครับติดจังหวัดน่าน้
โอ แม่น
ของผมมันจะใกล้จำปาสัก
เขาสักไข่เลย
ปากเซ
เออแม่นแม่น
ช่องเม็ก
นั่นไปลิ้นอยู่บ่ไปลิ้นปากเซอยู่บ่
อันนั้นไปบ่อยอยู่ครับมันมันมันเดินทาง
เที่ยวอยู่ <laughs>
สี่ชั่วโมงก็ถึงแล้ว
ใครอยู่อยู่ อยู่เมืองไทยหนทางดี
ร้อยกว่าโล ครับ
หักหัก ทางทางใต้หนทางลาวก็โอเคอยู่
ครับ
มีแต่ทางนั่นน่ะภาคกลางแหละมีไล่แหละหนทางภาคกลาง
เอากาแฟยังกาแฟดำ เอากี่แก้ว
เอาเอารถมาเองบ่เลย
ผมนั่งรถไฟมาครับนั่งรถประจำทางมา
อ๋อ อ่า
วันวันนี้ก็กลับแล้วครับพี่
อืม
เดี๋ยวเมื่อวานขี่ขึ้นไปตาดกวางสีผมเช่ามอไซค์ไปก็ อู้ต้องขี่แบบช้าๆเลยเพราะไม่ชินทางแบบ
เย็นเย็นเราได้เย็นอ่ะ
เออเออ
อ๋อ
ถูกเขาแซงตลอดทาง
เออกาแฟกาแฟเย็น
โอ้ได้ระวังแล้ว
เอาแก้วเดียว
มี
เอาแก้วเย็นมีแต่ว่าแก้วร้อนไม่มี
คนมาแต่นอกแล้วเขาเจ้ามาขี่มอเตอร์ไซค์นี่นะ
เอาเอาแก้วเย็นซองอ่ะ
ครับ นี่ครับเพื่อนๆบรรยากาศตอนฟ้าสว่างแล้วหกโมงเศษๆโอ้โห วินเทจมากๆเลย โอ้โหควันออกปากเลยเว้ย เลยครับ ตรงนู้นก็เป็นตลาดเช้านะครับผม ซอยจะมาก็อยู่ตรงนั้นครับ ถนนคนเดินตลาดมืดอะไรก็อยู่นั้น พระธาตุภูสีก็อยู่ประมาณนั้นประมาณสองร้อยเมตรสามร้อยเมตร ไม่ไกลเลยนะ เลยครับ แล้วตรงนี้ก็เป็นแม่น้ำโขงนะครับ แม่น้ำโขง เดินตรงมาอีกสักนิดนึงก็จะเจอร้านคาเฟ่สวยๆร้านนี้นะครับ ติดจากร้านคาเฟ่สวยนี้ก็จะเป็น นี่ครับ ร้านประชานิยม เก็บบรรยากาศให้ดูตอนฟ้าสว่างนะเมื่อกี้ผมมายังมืดนิดนึงอยู่
ไม่ถึงไม่ถึงไม่น้อยนะ
เก้าร้อยห้าสิบ
ได้
นี่ก็มีร้านเฝอนะครับผม ร้านเฝอ ตรงข้ามก็เป็นของ ร้านประชานิยมเหมือนกัน รสชาติโอเคนะ ราคาก็โอเคครับไม่แพง เฮ้ยเขามีไข่ลวกเลยนะ ผมลืมสั่ง <laughs> อะไรเดี๋ยวเท่าไหร่เดี๋ยวจะไปทานเผื่อได้ทานร้านอื่นอีก น่ามาออกกำลังกาย มาเดินออกกำลังกายอะไรบาเด้ เดี๋ยวพาไปชมแม่น้ำโขงสักหน่อยนะ โอ้โหดูดิฝั่งนี้เขานั่งทานโจ๊ก กับบรรยากาศริมแม่น้ำนะครับ โอ้หมดจดจริงๆบรรยากาศ
แข็งมากแข็ง
นะครับ นี่ก็เป็นโต๊ะของร้านประชานิยมนะ
น้องลงเลยคนที่ไม่มีลงได้เลยลงได้เลยทุกมาวางตรงนี้นี่วางตรงนี้